มาแล้วครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะครับวันนี้พาทุกคนนะครับมาอยู่กับYANMARนะ YM351A คันนี้เลยนะครับไถดินชื้นๆฉ่ำๆนะครับ นี่นะอยู่กับนักครามนะ โอ้ ดูดินนะ ค่อนข้างที่จะ ชื้นนะแล้วก็ฉ่ำน้ำ มีบ่นนะว่าไถยากนิดนึงถ้าดินแบบนี้นะ วันนี้พาทุกคนมาอยู่กับYANMARตรงนี้ก็เป็น ที่ต่ำนะรองรับน้ำเวลาฝนตกมานะครับก็ น้ำก็จะมาอยู่บริเวณนี้นะ แล้วเวลา แห้งนะครับก็จะช้า กว่าตรงอื่นนะครับนี่นะ บริเวณอื่นนะครับแห้งหมดแล้วนะเนี่ยสังเกตดูนะครับว่า หน้าดินแห้งนะครับแต่ด้านล่างไม่ได้แห้งนะชื้นๆเลย ฉ่ำๆน้ำนะ แต่เจอกับYANMARก็สบายๆนะ นี่นะครับมาแล้ว อาจจะวิ่งหนืดๆหน่อยนะเพราะว่าดินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเจอความแรงYANMARนะครับไม่เป็นไรนะครับดินแค่นี้สบายๆนะ นี่นะ ไปริ้วเลยนะดูดินนะครับ เสียงนิ่มๆนะเครื่องแน่นๆYANMARนะ แต่ความแรงก็เหลือกินนะคันนี้ เจอดินแบบนี้ก็ไถค่อนข้างที่จะยากนะครับ เมื่อกี้ มีบ่นนะว่าไถ ค่อนข้างยากนะ นี่นะมาแล้วครับ YM นะครับ 351A บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้ แต่ก็เว้นตกมาหลายวันแล้ว แต่ตกทีนึงนะโอ้ ก็ ต่อเนื่องหลายวันทีเดียว ช่วงนี้ก็ได้ลงไถ ทำนู่นทำนี่ได้บ้างนะ เว้นแบบนี้ แต่ถ้าช่วงไหนที่ตกต่อเนื่องนะครับ ก็ ลงงานไม่ได้เลย เว้นหลายวันเลยฮะ นู่นนะฮะ ตรงนั้นก็เป็น แอ่งรองรับน้ำเหมือนกันนะครับนู่นนะลงไปฝั่งนู้นเลย ตรงนี้ก็สูงขึ้นมานิดนึง นี่นะ เมื่อก่อนก็เป็นป่านะครับ ตรงนี้ ก็มาถากถาง บุกเบิกนะ ก็เท่าที่ทุกคนเห็นนะครับว่ายังมี กองไม้อยู่นะครับนู่นนะ มาแล้วครับ พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับ การทำงาน ของYANMARนะครับ YM 351A คันนี้นะ นี่เดี๋ยวเรารอดู ตอนวนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะ ดูมีมองหน้านะครับ สองตัวนี้ เป็นวัวของชาวบ้านนะฮะ ก็พามากินหญ้า บริเวณนี้หญ้าเยอะนะ หญ้าที่วัวชอบด้วย กินเล็มๆไปนะ ร้อนครับวันนี้ร้อน ก่อนฝนจะตกก็อากาศก็จะประมาณนี้ ร้อนมาก มาแล้วครับ เนี่ย เสียงเครื่องแน่นๆนะเสียงนิ่มๆกับการลงงานไถนะครับดินแบบนี้ นี่นะYANMARกับนะครับนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับ การไถ ปรับดินนะฮะของYANMAR YM351A นะครับ กับนาครามนี่นะก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปข้างในต่อนะพอดีมีนัดอยู่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ